นี่แหละพี่น้อง ทีมไลฟ์คืนนี้มาถึงแล้วถึง channel นะครับผม นี่ นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนี่พี่น้องลุงตงลุงตงก็มาถึงแล้วนะครับผมลุงตงก็มาถึงแล้วเด้อนี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่นบ่น้อนี่แม่นคณะกรรมการหมู่บ้านเฮาบ่น้อพี่น้อง เดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามื้อนี้บัตรจักบาท มื้อนี้บัตรสิจักบาทน้อ แม่ครับ แม่ครับมื้อนี้บัตรจักบาทครับ บัตรหนึ่งร้อยพี่น้องบัตรร้อยดึงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับผมบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับผมพี่น้องหลายคนถามมาบัตรจักบาท ครับผมมื้อนี้ บัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแม่แม่ นี่ชลบุรีกะมากรุงเทพกะมาพี่น้องครับผม
โอ้ยหลายหลายหลาย
หลายครับผมมื้อนี้ครับผมมามวนมาซื้อน้ำกันพี่น้องบ้านอุ้มเมาเด้อพี่น้องบุญบั้งไฟบ้านอุ้มเมาครับผมตำบลอุ้มเมาอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมคืนนี้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้อง จัดเต็มนะครับผมการแสดงเต็มรูปแบบคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณเด้อพี่น้องครับผมมาเด้อพี่น้องผู้ใดมาตอนนี้ได้มองดีพี่น้องครับผมผู้ใดมาอีกสายจังนอนนี่มาโน่หน้าเล่นน้ำเลยพี่น้อง
แม่เจ้าหน้าบอกให้อยี่ดอก
แม่ แม่เสือหน้าบอกให้นี่ละแม่เขาจังว่าบุญบั้งไฟนี่
น่าจะมาสู่บอกแม่แม่ผู้ใดมักม่วนก็เล่นน้ำไปแต่เล่นตมไปแต่มือนี้
แมน ครับผม
ผู้ใดบ่มักม่วนก็มีนอนให้อยู่อยู่
มีน้องหอยโยโย่นี่พี่น้องครับผมนี่พี่น้องครับผมแม่แม่เฮานะครับผมบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแม่แม่บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องบัตรคุ้มแห้งพี่น้องคุ้มแห้งพี่น้องเพราะว่าการแสดงเฮานี่ คุ้มแห้งพี่น้องค่าบัตรร้อยหนึ่งพี่น้องครับผมคุ้มกับค่าบัตรนะครับผมเตยม้วนๆพี่น้องคอนเสิร์ตมันๆนะครับผมชมล่ำฟังล่ำม้วนๆน้ำกันอีพ่ออีแม่บ้านเฮาคืนนี้มาม่วนมาซื้อกันเด้อพี่น้องเด้ออีแม่สิสูบหน้าบอกให้อยู่ว่าซั่น นี่พี่น้อง ทุกคนพื้นที่ดีมากทุกคนแล้วมันแล้วแบบว่าพื้นไม่ใช่ไม่ใช่ตมนะแม่แม่เป็นพื้นแบบว่าเป็นพื้นนั่นดินหญ้าไหมพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดินเป็นหญ้าเขียวเลยพี่น้อง ไม่มีไม่มีโคลนนะครับทุกคนจะเป็นหญ้าทุกคนนี่เห็นบอกพี่น้องจะเป็นหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ บอสนุบอกเริ่มสองทุ่มจ้าพรุ่งนี้เจอกันนะครับผม สนามมีน้ำขังเลยครับมีครับผมแต่ว่าแต่ว่าไม่เป็นตมนะครับแม่แม่ จะเป็นพื้นที่หญ้าทุกคนเห็นไหม จะเป็นพื้นที่หญ้านะครับผมเป็นพื้นหญ้าแล้วก็มีน้ำซื้อพี่น้องบ่เปื้อนเด้อพี่น้องเด้อน้ำใสกิ่งลิงเลย น้ำใสกิ้งลิงเลยนะครับผมคำว่าใสกิ้งลิงก็คือใสกลิ้งนะครับทุกคน คำว่าใสกิ้งลิงใสกิ้งลิงก็สั่นใสกิ้งลิงคือใสกลิ้งนะครับทุกคน พี่อาอยู่ไหนคะน้องอาอยู่หลังฮานนะครับผมแม่แม่ แชร์แล้วดังๆรวยๆเฮงๆสู้ๆขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่น้องทางบ้านหลายๆเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ศิลปินได้เสื้อเฮามีเก้าอี้ให้ไหมล่ะคะเอ่อหน้างานภายในงานน่าจะไม่มีนะครับทุกคน น่าจะมีอยู่น้ำน้ำลานเครื่องดื่มพี่น้องเพราะว่าร้านเครื่องดื่มจะมีโต๊ะใช่ไหมครับผมแม่แม่คนไหนที่จะมาคืนนี้อยากมีโต๊ะนั่งรีบๆมาจองก็ได้เลยนะครับผมเพราะว่าในรั้วสังกะสีจะมีร้านนั่งดื่มนั่งริงนะครับผมแล้วก็มีเก้าอี้บริการนะพี่น้องเด้อเป็นจุ่มเป็นจุ่มผู้ใดฝ่ามามาจองนะพี่น้องมาจองโต๊ะนั่งดื่มนั่งริงซะก่อนพี่น้องออกมาพี่น้องออกมาเด้อ นี่แหละพี่น้องเขาจ้างเออว่าบุญบั้งไฟพี่น้องมวลมวลซืนแท้แน่นอนพี่น้องคืนนี้พี่น้องนี่พี่น้อง มันไม่เป็นตมนะแม่แม่ อันน้ำทางนี่บ่มีตมเด้อพี่น้องมีแต่น้ำใสทุกคนเพราะว่ามันเป็นสนามหญ้าไหมทุกคน มันเป็นสนามหญ้านะครับผมน้ำใสกิ้งลิงเลยทุกคน บัตรราคาเท่าไหร่ บัตรหน้างานร้อยหนึ่งครับ เดี๋ยวพี่ใหม่ก่อนพี่น้อง บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับแม่แม่
ชีวิตคนวอยหัวใจดวงน้อยใครบ้างมองเห็นแบกตู้แบกเหล็กร่างกายลำเค็ญก่อนที่
นี่พี่น้อง พี่อาอาอยู่ไหนพี่อาอาอยู่หลังเวทีค่ะ
บอก
บรรยากาศดีมากทุกคนคืนนี้
ฝนบ่ต้องฟ้า
ฝนไม่มีเหรอพี่น้อง
ตรา
ฝนไม่มีนะครับผมคืนนี้ไม่มีฝนนะครับ
ทำงานประจำต้องทำเรื่อยไป จะมีสาวใด เข้าใจ
สวัสดีครับบ่าวเบอร์สวัสดีคุณแม่นะครับผมสวัสดีคุณแม่สายสุธา สายสุหาสายทุหาครับผม
น้องทิ้งลงมาไม่ได้
บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน ตอนนี้ไม่มีฝนแล้วพี่น้อง
คำรักจริง
ตอนนี้ไม่มีฝนแล้วนะครับ
แล้วไกล กันหายอายคอนบอยกับสาวหมอลำหัวใจคลำเลื่อมลำรักษาเพื่อ เห็น
พี่น้องเพิ่นปิดประตูแล้ว
คอย
วันที่สิบสามอยู่ชัยภูมิล่ำเรื่องไหนเนาะจ้าเดี๋ยวรอติดตามเด้อครับผมว่าเขาจะล่ำเรื่องหยังเด้อพี่น้องเด้
ความหวังคนวอยหมดสิ้นได้ยินน้องว่ามีชายมาให้ปอง
อ หาหมองเขาก่อนพี่น้อง
อยากเป็นเจ้าของจับจองหัวใจน้องไว้
อ้าย
ไป
เอาคืนนี้
บ่ได้ แล้วชายจังอายต่อยตาม ชีวิตคนวอยคนอยู่เบื้องหลังบ่คือหมอลำหอบหัวใจ
เดี๋ยวพี่น้อง บนเวที น้ำคืออะไรแท้ลูก สีเบิงเดี๋ยวบนอได้ครับคุณแม่ ดูได้มาเดิมนะครับผมพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อมองน้ำบ่ครั้งกับมีพี่น้อง แต่ว่าน้ำเนี่ยทุกคนมันไม่มีตมนะมาก
อยู่ตัวอะไร
สวัสดีจ้าบาเบอร์สวัสดีคุณแม่นะครับผมสวัสดีนะครับผม มือนี้มีกลุ่มปิดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
หัวใจคนวอยบังเบิดโอ้ยเป็นตะเบิด
ระวังไฟด้วยนะครับมีน้ำขังครับผมขอบพระคุณนะครับผม มันคือเป็นจังสันพื้นที่มองหมอลำแสดงมือนี้มิแต่น้ำเต็มไปหมดเพราะปานบาไปดำหน้านอกมันกะนางบ่ได้แล้ว นางไหนครับคุณแม่มันบ่มี มองน้ำบ่ข้างก็มีเด้อครับเด้อพี่น้องสามารถเอาตัวเก้าอี้เข้ามาได้เลยพี่น้องครับผมมองน้ำค้างกัน บ่ไปยังดอกพี่น้องม้วนน้ำกันพี่น้องขึ้นนี่บุญบังไฟบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อม้วนแบบเต็มที่ไปเลยพี่น้องเมาจนหัวปีนไปเลยพี่น้องคืนนี้นะครับผมจอยๆบ้านเฮาพี่น้องพอกันครับเจอกันนะครับผมรอดูพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงวันที่ยี่สิบแปด อ๋อ ครับผม กำลังใจด้วยลูกขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ พื้นที่เปียกจืดบ่เป็นปัญหาพี่น้องคืนนี้พี่น้องเตรียมนาหารนี่เก่าปุ่นหาเพิ่นบ่อีแม่เป็นนางรำบ่ทันเก่าบ่ทันสร้างฮอดผมอยู่พี่น้องมาปูสาดล่ะพุ่นนั้นบ่ แม่แม่เฮามาแล้วพี่น้อง เอ รอแล้วจ้าตัวหนังสือข้างหนึ่งเป็นชื่ออาย ไปขอยืมเครื่องเกลือน้ำพ่อผู้ใหญ่ ไปขอยืมเครื่องสูบน้ำพ่อผู้ใหญ่ ทีนี้แม่บอกว่าสิสูบน้ำบอกให้อยู่สั่นครับผม พูดนี้แม่เพื่อนย่างอันเพื่อนย่างเบื้องน้ำพี่น้อง อีแม่เพื่อนย่างเบื้องน้ำอยู่พี่น้องเมื่อวานนั่นสิสูบน้ำบอกให้อยู่เด้อว่าสั่นพี่น้อง นะครับผม มากครับผมบอกมาเด้อพี่น้องบุญบังไฟบ้านเฮาพี่น้องม่วนจอยกันครับผมขึ้นนี่ บุญบังไฟบ้านอุ้มเหมาพี่น้องตุ้มอุ้มเหมาอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอ๊ะอีแม่เฮามาปูแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องบ่ต้องเอาศาสตร์กันเลยนะครับผมเอาแบบว่าที่แบบว่า เอาแนวที่มันปูแบบผ่าสแลนสีเขียวๆกันเลยพี่น้องเอามาปูพ่อมันห้องแบบว่าห้องแล้วกับปูสาดทับเลยพี่น้องครับผมบ่เปียกครับผมคือนี่ คอยสินั่งระบาดเนี่ย อีแม่เข้ามาแล้วเห็นบ่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาปูสาดปูเสื้อน้ำกันครับผม นี่นี่นี่ อีแม่มาจองมองนางแล้วครับผม เกียนแดนมาพากันควัก <laughs> เกียนแดน เกียนแดนผ้าควักกันออกเลย ตอนนี้ได้เซลล์คือนานแล้วพี่น้อง